ครับทีนี้
เดี๋ยวเราไปต่อเรื่อยๆ
unseen ที่ดีที่สุดตรงนี้เลย unseen นี่นะครับ
นี่
กระบอกไม้ไผ่ครับ
ไผ่เกรียบ
เขาเรียกว่าเป็นกระบอกไม้ไผ่เนี่ยทำเป็นกระบอกไม้ไผ่ของเราเองก็คือผลิตจากที่นี่เองครับ
นะ ไผ่เกรียบไผ่เกรียบ
ไผ่เกลียบครับใช่ครับแล้วก็
ไผ่เกรียบหรือเมี่ยงไฟ
เราจะกินน้ำอะไรเนี่ยได้หมดเลยครับ
ใส่กระบอกไม้ไผ่ก็จะ บรรยากาศทางเข้า มีไม้ไผ่กัน มีไม้ไผ่มีอะไรหลายอย่างครับ คราวนี้ลอดตรงนี้ได้ อันนี้ก็ของแท้ครับ อันนี้คุณขวัญใจของแท้นะครับของแท้ๆเลยครับ นี่คือของแท้ไม่ใช่ของตัวปลอมนะครับ
ไหนมาได้ไงนี่ฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า อันนี้ก็ เป็น ร้านแรกเลยนะครับอยู่ต้อนรับร้านแรกเลยก็คือข้าวหลามรสเด็ดไข่ครกข้าวหลามมะพร้าวอ่อนสูตรดั้งเดิมเมืองลุงนะครับของน้องโบเนี่ยครับนางสาวสุภาพรเพชรมั่งนะครับ เดี๋ยวเราต้อนรับด้วย เขาเรียกว่าข้าวหลามเลยนะครับสูตรเด็ดเมืองพัทลุงครับ
ข้าวหลามครก
ข้าวหลาม
ใส่มะพร้าว ในลูกมะพร้าว
ในลูกมะพร้าวร่อยแรงเขาเรียกว่าร่อยแรง
เออนี่ครับเดี๋ยว อยู่ตรงไหนของปราจีนเดี๋ยวคุยนิดหนึ่งอันนี้ จะได้ยินทั้งหมดในพวกนี้ทั้งหมด18 ไร่นะครับ
อันนี้ ช่อง YouTube ลุงกลมพาชมไผ่ เราไปติดตามการทำงานของน้องโบมาเมื่อวานนี้ ไปตั้งแต่มานอนค้างเพื่อถ่ายคลิปของน้องโบ นอนค้างแล้วก็ไปที่บ้าน
ครับ
ไปถ่ายมาแล้วตั้งแต่เมื่อคืน
อ๋อ ครับ
เสร็จ 2 ทุ่มกว่าแล้วเราก็ติดตามมาอีกว่าเขาขายอย่างไร เช้านี้เราก็อุดหนุนกันไป
โอ้เยี่ยมมากครับ
รสชาติอร่อยมากลงไป3 ครั้งแล้ว2 ครั้งแล้วเนาะครั้งนี้ครั้งที่ไหนครั้งที่ 3นะครับ
โอเคครับ
ก็ ผลิตภัณฑ์นี้เป็นที่ชื่นชอบของวัยนี้
เอกลักษณ์เสื้อครับ
โอเคนะครับ ท่านใดยังไม่กดติดตามลองไปติดตามดูครับ
ครับ
ลุงกลมพาชม
ครับเอาเดี๋ยวทำวิดีโอนิดนึงครับ
นี่ครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับในนามฝ่ายประชาสัมพันธ์สวนไผ่ขวัญใจนะครับเราเปิดตั้งแต่8โมงเช้าถึงบ่าย4โมงเย็นครับเรามีทั้งหมดเนื้อที่17ไร่นะครับที่นี่นะครับแล้วก็ไปทั้งหมด20กว่าสายพันธุ์ทีเดียว แล้ววันนี้นะครับเรามีสินค้าทั้งหมด60กว่ารายการนะครับอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของพัทลุงหมด ผู้ผลิตส่งผู้บริโภคทั้งหมดนะครับเราแบ่งเป็นโซนทั้งหมด4โซนครับโซนแรกก็คือหัตถกรรม ต่างๆนะครับโซนที่2จะเป็นสินค้าเขาเรียกว่า เกี่ยวกับพื้นบ้านต่างๆโซนที่3ก็จะเป็นของกินหนักๆนั่นก็คือในเรื่องของอาหารที่อร่อยของพัทลุงทั้งหมดของพื้นบ้าน ส่วนที่4ครับนั่นก็คือสินค้าโอท็อป ของพัทลุงนะครับและวันนี้มีของดีนั่นก็คือ GI ในเรื่องของซุปโอท็อปสยามปือปากพนังด้วย
โอ้แจ๋วเลย
นี่วันนี้มาที่นี่แล้วครับได้ดั่งใจของพี่น้องด้วยวันนี้ขอบคุณพี่ยัง
ช่อง YouTube ลุงกลมพาชมไผ่ครับ
โอ้โห ช่อง YouTube ลุงกลม
กลมนี่ลุงกลม
ลุงกลม
พาชมไผ่
ปลาชมไผ่นะครับแล้วก็ติดตามชมกันเยอะๆนะครับ
คร
ในนามฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับผมเปิดตั้งแต่8โมงเช้าถึงบ่าย4โมงเย็นทุกวันเสาร์
ับ โอ้
และวันอาทิตย์เน้นย้ำด้วยครับวันอาทิตย์ครับเน้นย้ำด้วยนะครับ
โอเคนะครับ
ครับบ๊ายบาย
วันนี้มีร้านประมาณเท่าไหร่50 60 70 60กว่ารายการนะอ้าวเดี๋ยวเราไปชมก่อนนะครับเดี๋ยวเรา
60กว่ารายการครับ ครับ60 กว่ารายการครับ
โอเคเดี๋ยวเดินไปต่อเลยครับทีนี้
ออกช่อง เดี๋ยวเราไปต่อเรื่อยๆ
unseen ที่ดีที่สุดตรงนี้เลย unseen นี่นะครับ
นี่
กระบอกไม้ไผ่ครับ
ไผ่เกรียบ
ก็เรียกว่าเป็นกระบอกไม้ไผ่เนี่ยทำเป็นกระบอกไม้ไผ่ของเราเองก็คือผลิตจากที่นี่เองครับ
นะ ไผ่เกรียบไผ่เกรียบ
ไผ่เกลียบครับใช่ครับแล้วก็
ไผ่เกรียบหรือเมี่ยงไฟ
เราจะกินน้ำอะไรเนี่ยได้หมดเลยครับ
ใส่กระบอกไม้ไผ่ก็จะ
เอาวันนี้ไอ้ท่านลองหนึ่งชิ้นเอาท่านเลือกน้ำอะไร
อะไรดีเนาะนี่มันเป็นอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นน้ำอ้อย
น้ำอ้อยลอง
เอาน้ำอ้อยครับ
น้ำอ้อย
วันนี้ทางสวนไผ่มอบให้กับท่านหนึ่งกระบอกครับลุงกลมนี้ก็คืออยู่ในช่อง YouTube นะครับเข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวกำลังให้อยู่นะครับ
ได้เลยครับ
จะเป็นน้ำนี่เราสดๆหมดเลยครับ แต่ละวัน
นี่ดู
อันนี้ครับนี่ครับนี่คือจาก
กระบอกเขายังสวยๆเลย
ใช่ครับ การตัดนะครับลุงกลมเขาตัดกับเขาเรียกว่าใช้ระบบการตัดที่ทันสมัย นะครับ
ไม่มีเสี้ยนเลย
ไม่มีเส้นครับ
ไม่มีเสี้ยนเลย
ครับเลยครับนี่ลุงมอบให้กับลุงกลมนะครับ
เดี๋ยวชิมเลยชิมแบบนี้เลย
ทีนี้นี่ครับลุงกลมใช้ไหมครับ นี่ ครับลุงกลมครับลองดูว่าหวานเจี๊ยบไหมแล้วก็น้ำอ้อยเนี่ยก็ปลูกเองครับน้ำอ้อยปลูกเองอีก
หอมหอมหวาน
จะไม่ใช้น้ำตาล
หอมหวาน
นะครับเราใช้น้ำอ้อยสดๆเอาครับ
นิดหน่อยนิดหน่อยนะ
โอเคครับ
นิดหน่อยนิดหน่อย หวาน
อร่อยมากครับ
อันนี้ก็จะมีบรรยากาศมีอะไรกันบ้างนะ
ของเวียงสาใช่ไหมครับอันนี้ได้แจ้งล่วงหน้าแล้วนะครับ
เราดูเลยครับ มี
ไตเก๊กกับ1บัตนะครับมาทั้งหมดกี่บัตครับ ทั้งหมด1บัตนะครับ อันนี้มาจากสุราษฎร์ครับของ
อันนี้ไผ่น่าจะเป็นสังมูลแล้วครับ สวยงามนู่นครับบลึมทึมเลย แล้วก็เป็นตกแต่งร้านอย่างงามเลย ไปดูกันต่อ อันนี้ไผ่กิมซุ่งครับ ก็บรรยากาศของสวนไผ่เนี่ยนะครับ เดิมเนี่ยเขาปลูกไผ่แล้วก็มาปรับนะครับ ปรับให้เป็นตลาดนะโดยใช้บรรยากาศร่มรื่นของสวนไผ่นะครับ แล้วที่นี่มีสวนส้มด้วย ส้มโชกุนครับแม่ค้ายิ้มเก่งนะครับดูนะครับ ส้มจะอร่อยไม่อร่อยดูที่รอยยิ้มนี่ นี่ นี่ ขนมเจาะรู เฮ้ยเจาะหูไม่ใช่ขนมเจาะรูเจาะหูนะครับ ของแปลกนะครับ ของแปลก จ้า แจ๋วเลย จ้าจ้า นี่ของประจำเลย นี่เขาเรียกว่าสาคูต้นพัทลุงเท สามารถที่จะเอาไปได้นี่นะครับ มีสาคูขายด้วยนะครับ
เรื่องของน้ำมันเยอะนะครับเป็น ให้กับพี่น้อง นะครับ ขออนุญาตครับการจัดรถก็จะเป็นด้านซ้ายมือนะครับพี่น้อง แล้วจอดก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ
ใช่มั้ง ท่านใดที่สนใจอยากมาเยี่ยมชมนะครับ เขาเปิดทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ เป็นของกินพื้นบ้าน ของหายากนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ดูดิครับ คนมากันเป็นเหมือนที่ท่องเที่ยวซะแล้ว เดี๋ยวนี้เป็นที่ท่องเที่ยว เสาร์กับอาทิตย์ แต่วันเสาร์คนจะคึกคักมากๆ เลยนะครับ แป๊บเดียวหมด อันนี้ดูเราหิ้วกลับไปเต็มเลยนี่นะครับ มาทุกทีก็ต้องแวะกันทุกที นี่ครับ มีสารพัดเลย จ้า บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ